สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันกับยายแหววยามมื้อเช้า เวลาเจ็ดโมงกว่าๆมื้อนี้ฝนบ่ตก แต่ว่าน้ำหมอกก็หลายหลายค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตกมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิป อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวงาม ข้าวยายแหววออกรวงแล้ว ว่าแม่นแต่สิบ่ได้กิน บัดบัดเอาไปเอามาฝนตกพายุเข้ามาหลายลูกหลายกะ ข้าวก็งามค่ะพี่น้อง แต่ว่าหม้องนี้บ่แม่นหม้องมันตายแล้งดอกหม้องมันตายแล้งที่ยายแหววลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่น มันก็ตายไปเลยล่ะ แต่ว่ามันก็เกิดห่างๆมาโฮงมาเฮงไร่นี่อ่าก็บ่หลายดอกค่ะหม้องนี้ก็สิประมาณหนึ่งงานนี่ล่ะค่ะ ประมาณหนึ่งงาน ข้าวพันธุ์นี้ก็คือข้าวกขสิบห้า เป็นข้าวเจ้าบ่แม่นข้าวเหนียวยายแหววก็สิใส่กขสิบห้าทุกปีทุกปีละงานหน้างานนี่ อันตอนที่แรกก็นึกว่ามันสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยพายุมาฝนดีลากหลาก็เป็นบุญ เป็นบุญของพี่น้องชาวภาคอีสานอยู่ค่ะ เพราะว่าฝนดีลากหลาฝนตกมาลากหลาหลังออกพรรษาแล้วฝนก็ยังตกอยู่บ่เซาพายุก็เข้ายังบ่เซาอยู่ ก็เลยเป็นดีกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาภาคอีสาน นึกว่าแต่สิบ่ได้กินได้เกี่ยวเด้นี่ข้าวงานนี่ก็ยังงามคือเก่าอยู่พาพี่น้องมาชมข้าวงามค่ะ หลังจากที่เฮ็ดคลิปกับข้าวให้พี่น้องได้รับชมที่ผ่านมาก็มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกยายแหววก็ได้ออกมาข้างนอก มาถ่ายคลิปข้างนอกให้พี่น้องได้รับชม ถ้ามื้อใดฝนตกยายแหววออกมาบ่ได้ยายแหววก็หาคลิปอยู่ในบ้านทำกับข้าวกับน้ำให้พี่น้องได้รับชมกับพี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะ ยายแหววสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างทางพุ่นในบ้าน ทางกกแดงทางต้นแดงข้างป่าอ้อยค่ะพี่น้อง ไปไปค่ะไปเบิ่งไปเบิ่งข้างทางนั้นมันงามส่ำใดค่ะ ดีใจหลายมาเห็นเขางามค่ะพี่น้อง เสียงพ่อใหญ่แล้วก็ตัดหญ้าเงี้ยนเงี้ยนอยู่ ป่าหญ้ากินนารี โอ้ยสมงามแต่พี่น้อง แต่งานเดียวนี่ คือกขสิบห้าข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ยายแหววใส่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้านะคะ ถ้าเป็นภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาก็ว่าเขามันซุ่ม เขาซุ่มเต็มที่ค่ะ เขามันซุ่มห่วงมันซุ่มแล้ว มันออกห่วงหมด คำว่าซุ่มเนี่ยก็หมายถึงว่ามันออกร่วงมันสอด มันสอดมันพ่นหมดทุกห่วงทุกร่วงแล้วแม่ค่ะพี่น้องคำว่าซุ่มภาคอีสาน เขามันซุ่มเขามันซุ่ม มันออกร่วงหมดทุกร่วงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งมันก็งาม ค่ะพี่น้องสำหรับ คลิปมาชมเขางามมื้อนี้ ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ